สีจิ้นผิง สั่งซื้อข้าวไทยครึ่งล้านตัน จีนส่งสัญญาณชัด ไทยไม่เดียวดายกลางแรงกดดันสหรัฐ ขณะที่เขมรถูกลดน้ำหนักบนกระดานอาเซียน วันนี้มีหมากใหญ่ที่เขย่าภูมิรัฐศาสตร์ทั้งอาเซียน เมื่อจีนเลือกปล่อยหมัดนิ่มๆ แต่แรงสะเทือนทั้งภูมิภาค ระหว่างช่วงที่ในหลวงรัชกาลที่ 10 และสมเด็จพระราชินี เสด็จเยือนจีนอย่างเป็นทางการ จีนประกาศทันที ซื้อข้าวไทยเพิ่ม 500,000 ตัน ดีลระดับหมื่นล้านบาท เกิดขึ้นแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย และที่สำคัญเกิดขึ้นในจังหวะที่ไทยกำลังถูกจับตามองจากสหรัฐ เรื่อง KL Accord และภาษีทรัมป์ที่จะตามมา นี่ไม่ใช่แค่ดีลซื้อขายธรรมดา แต่คือสัญญาณทางการเมืองระดับภูมิภาคแบบชัดเจนที่สุดในรอบปี ในจังหวะที่ทุกคนคิดว่าไทยกำลังถูกบีบ ปักกิ่งกลับเปิดประตูรับไทยทันที นายกรัฐมนตรีอนุทินเคยพูดชัดว่า ถ้าทรัมป์จะขึ้นภาษี เราหาตลาดใหม่ได้ และจีนก็เหมือนตั้งใจพิสูจน์คำพูดนั้นในทันที เพราะจีนคือผู้ซื้อข้าวไทยรายใหญ่ที่สุดอยู่แล้ว 1.3 ล้านตันต่อปี แต่ท่ามกลางวิกฤตการเมือง เขาเพิ่มให้ไทยอีก 38% ทำให้สต็อกข้าวหอมมะลิของไทยลดลงทันที 20% ชาวนาหลายแสนครัวเรือนเริ่มเฮกันทั้งภาคอีสาน ภาคเหนือ และกระทรวงพาณิชย์คำนวณว่า ดีลนี้ดัน GDP ไทยขึ้นอีกราว 0.2% นี่ไม่ใช่ดีลเล็ก นี่คือดีลที่กระทบฐานเสียงประเทศไทยแบบเต็มๆ แต่จุดที่น่าสนใจที่สุดคือ จีนไม่ได้ทำแบบนี้กับกัมพูชา ทั้งที่ก่อนหน้านี้ กษัตริย์นโรดมสีหมุนีเข้าเฝ้าสีจิ้นผิงที่ปักกิ่ง ได้รับการต้อนรับดี แต่ไม่มีดีลข้าว ไม่มีลงทุนใหม่ และโครงการคลองซูนันเทคโชคาแนลก็ยังได้แค่ 49% ไม่ใช่ 100% ตามที่ฮุนเซนกดดันมาตลอดหลายปี ตรงข้ามกับไทย จีนลงทุน EEC ลงทุนรถไฟความเร็วสูง และวันนี้ซื้อข้าวไทยเพิ่มครึ่งล้านตัน นี่คือการส่งสัญญาณที่แรงมากว่า จีนกำลังปรับน้ำหนักความสัมพันธ์ในอาเซียนใหม่ นักวิเคราะห์บางคนพูดตรงๆว่า จีนยังเป็นเพื่อนกับกัมพูชา แต่ความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ตอนนี้เทไปทางไทยมากกว่า เพราะไทยคือศูนย์กลางโลจิสติกส์ ไทยคือชาติที่เชื่อมทะเลสองฝั่ง ไทยคือฐานลงทุนที่มั่นคงกว่า และไทยกำลังเผชิญแรงกดดันจากสหรัฐโดยตรง จีนจึงลงมาช่วยดึงสมดุลไม่ให้ไทยถูกบีบจนมุม แล้วเขมรอยู่ตรงไหนในเกมนี้ คำตอบสั้นๆ คือ ไม่ใช่ตำแหน่งเดียวกับไทยแน่นอน การปิดด่าน การปะทะชายแดน การลอบวางทุ่น PMN2 ใหม่เอี่ยม ทำให้ไทยต้องระงับ KL Accord ทั้งชุด หยุดเจรจา หยุดความร่วมมือ และกลับมาตรวจสอบทุกอย่างใหม่ และในจังหวะที่ไทยกำลังตั้งหลัก จีนก็เดินหมากเคียงข้างไทยเงียบๆ ด้วยดีลข้าวนี้ทันที นักวิชาการด้านความมั่นคงบอกว่า ดีลนี้ไม่ใช่บังเอิญ แต่คือการส่งสัญญาณว่า ปักกิ่งไม่สนับสนุนความปั่นป่วนของฮุนมาเน็ต จีนไม่พูด แต่ลงมือซื้อข้าวไทยแบบก้อนใหญ่ หลังเหตุวางทุ่นเพียงไม่กี่วัน เป็นเรื่องที่อ่านเกมได้ง่ายมากว่า จีนไม่ต้องการให้กัมพูชาลากไทยเข้าความขัดแย้งลึกกว่านี้ เพราะมันจะทำให้เสถียรภาพภูมิภาคเสียหาย และกระทบแผน BRI ของจีนเอง เกมนี้จึงกลายเป็นสามเส้าที่เดือดที่สุดในภูมิภาคตอนนี้ ไทยได้ตลาดใหญ่จากจีนทันทีไม่ต้องง้อ KL Accord จีนช่วยไทยแบบเงียบๆ แต่ชัดเจนมาก กัมพูชาถูกลดบทบาทลงโดยไม่ต้องออกข่าวแม้แต่บรรทัดเดียว สหรัฐยิ่งกังวลอิทธิพลจีนในอาเซียนเพิ่มขึ้น อนุทินได้คะแนนเต็มจากชาวนา เพราะดีลนี้กระทบกระเป๋าเงินจริง คำถามสุดท้าย เกมนี้คืออะไรกันแน่ คือการที่จีนเลือกข้างไทยแบบเนียนๆ หรือเป็นเกมถ่วงดุลมหาอำนาจที่จีนเล่นมาโดยตลอด คำตอบอาจอยู่ตรงกลาง แต่สิ่งที่เห็นชัดที่สุดในวันนี้คือ ไทยไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวบนกระดานโลก และกัมพูชาไม่ได้สำคัญเท่าเดิมในสายตาปักกิ่ง ดีลข้าวครึ่งล้านตัน คืองานประกาศที่ดังที่สุดในรอบเดือนว่า จีนยอมเปิดมาตลาดให้ไทย แต่ไม่ได้เปิดให้กัมพูชา และนี่คือเสียงที่ดังกว่า KL Accord และเสียงกดดันจากสหรัฐทั้งหมดรวมกัน